สี่ ท่าอุ้มกอดหลัง ประโยชน์ใช้กับผู้ป่วยเจ็บที่ยังมีความรู้สึกตัวดีเท่านั้น คำบอกคำสั่งอุ้มกอดหลัง ขั้นที่หนึ่ง ผู้อุ้มคุกเข่าลงทางด้านข้างที่มีบาดแผล จัดท่าผู้ป่วยโดยให้นำแขนข้างใกล้ตัวผู้อุ้มพาดบนศีรษะผู้ป่วยไว้ และนำขาใกล้ตัวของผู้อุ้มพาดทับขาด้านไกลตัวของผู้ป่วย แล้วผู้อุ้มใช้มือจับบนหัวไหล่ด้านไกลตัวของผู้อุ้ม แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อมือซ้ายแนบไว้ตรงบริเวณสะโพกแล้วพลิกตัวผู้ป่วยเจ็บเข้าหาตัวผู้อุ้ม ขั้นที่สอง จัดศีรษะของผู้ป่วยตะแคงหน้ามาทางด้านผู้อุ้มวางหนุนอยู่บนแขนของตน จัดแขนอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยโดยแขนท่อนล่างตั้งฉากกับแขนท่อนบนและขนานกับศีรษะ ขั้นที่สาม ให้ผู้อุ้มลุกขึ้นคล่อมผู้บาดเจ็บแล้วก้มตัวลงใช้แขนทั้งสองสอดใต้รักแร้แล้วยกผู้ป่วยเจ็บขึ้น ให้อยู่ในท่านั่งคุกเข่าโดยใช้มือประสานกันที่บริเวณหน้าอกผู้ป่วย ขั้นที่สี่เลื่อนมือลงมาบริเวณแนวเข็มขัดยกตัวผู้ป่วยเจ็บขึ้นให้อยู่ในท่ายืน ใช้มือขวาพยุงโอบบั้นเอวไว้แล้วเลื่อนตัวไปยืนเคียงทางด้านซ้ายของผู้ป่วยเจ็บ พร้อมกับนำแขนซ้ายของผู้ป่วยเจ็บมาคล้องคอของผู้อุ้ม มือซ้ายของผู้อุ้มจับข้อมือซ้ายของผู้ป่วยเจ็บไว้ หลังจากยกผู้ป่วยเจ็บให้อยู่ในท่ายืนแล้วให้ผู้อุ้มละมือขวาส่วนมือซ้ายยังคงจับข้อมือซ้ายของผู้ป่วยเจ็บไว้ แล้วก้าวเท้าไปอยู่ข้างหน้าหันหลังให้ผู้ป่วยเจ็บใช้มือขวาจับข้อมือขวาผู้ป่วยเจ็บไว้ แล้วจับมือผู้ป่วยทั้งสองข้างให้มากอดคอผู้อุ้มไว้ ผู้อุ้มงอเข่าก้มตัวลงใช้แขนทั้งสองข้างสอดใต้ตอนเหนือข้อพับ แล้วเอามือประสานกันไว้ข้างหน้าผู้อุ้มบริเวณเข็มขัดก้าวเดินต่อไป การวางผู้ป่วยเจ็บผู้อุ้มย่อตัวลงวางเท้าผู้ป่วยเจ็บลงกับพื้นให้อยู่ในท่ายืน ออกมายืนเคียงด้านซ้ายนำแขนซ้ายผู้ป่วยเจ็บ คล้องคอผู้อุ้มมือซ้ายจับข้อมือซ้ายผู้ป่วยเจ็บไว้มือขวาโอบรอบเอวของผู้ป่วยเจ็บไว้ แล้วนั่งคุกเข่าตั้งเข่าขวาขึ้นข้างหลังผู้ป่วยเจ็บ แล้วพยุงผู้ป่วยเจ็บนั่งลงบนหน้าขาขวาท่อนบนที่ตั้ง แล้วใช้มือซ้ายจับขาท่อนล่างทั้งสองข้างของผู้ป่วยเจ็บเหยียดตรง ใช้มือซ้ายมาจับข้อมือขวาของผู้ป่วยเจ็บดึงไว้มือขวาจับตรงเข็มขัดค่อยๆแบะเข่าออกพร้อมกับเลื่อนผู้ป่วยเจ็บวางลงนอนบนพื้น จัดท่านอนให้เรียบร้อย